มาน้องออม น้องออม ว้าว เสียงอะไร จะเดินไปดูไหม เสียงไดโนเสาร์ เสียงไดโนเสาร์จะเดินไปดูไหม ไป ไปก็ไป ไปสิ เดินนำแม่ไป โอ้ โอ้ อืม ออมไหวไหม ออมไหวเปล่า ไหวไหม สู้ไหม โอ้ ไดโนเสาร์อยู่ในไข่ เอาแล้วแม่จะพาไปเอาได้ไง มันอยู่ในไข่ เอาไม่ได้ มันอยู่ในไข่ มันอยู่ในไข่ เห็นปะ ดูเห็นไหมพี่เขาเดินเข้าไปแล้วน่ะ ว้าว มีการทำท่าเลียนแบบไดโนเสาร์ ดูดิ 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 ออมทำยังไง ทำให้แม่ดูใหม่สิตะกี้นี่มันทำยังไง มันทำยังไง <laughs> มันทำอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันทำอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไดโนเสาร์มันทำอย่างนั้นเหรอ ทำใหม่ดิ ทำไดโนเสาร์ให้แม่ดูใหม่ดิ เร็ว
น่าจะออกมาได้จริง ออกมาสิ
นี้ ไปทางนู้นค่ะ เราต้องไปทางนู้นกัน มาเร็ว ระวังนะ เราลงไปไม่ได้นะ มันคืออะไร ปลา ปลาลูก ปลา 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 เห็นปลาไหมนะปลาเต็มเลย ไปทางไหนต่อ เหนื่อยไหม ไม่ลงลูก ไม่ลง ลงไม่ได้ ลงไม่ได้